สวัสดีครับ ช่อง Joe Chen จับฉ่ายนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เดินทางมาจากมิลานโนนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่ Paris ประเทศฝรั่งเศสแล้วนะครับ ซึ่งช่วงที่ผมมาถึงเนี่ยก็คือวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง Paris ก็เพิ่งจะจัดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกไปเมื่อ สอง เดือนที่แล้วก็คือเดือนสิงหาคมนะครับทำให้ช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่ยังมีควันหลงจากโอลิมปิกมาให้เห็นบ้างนะครับ หลังจากที่ลงเครื่องมาแล้วนะครับ ผมก็ตรงไปที่โรงแรม Hotel Marais Grand Boulevard นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ดูคลิปจาก Go Went Go นะครับ เป็นแรงบันดาลใจมากๆเลยที่ทำให้ผมเนี่ยตั้งใจที่จะจองโรงแรมนี้นะครับ เพราะว่าติดใจวิวสำหรับที่จะถ่ายรูปที่ริมระเบียงนะครับ โดยที่จะมีโต๊ะให้นั่งถ่ายรูป เห็นแล้วก็อยากทำตามบ้าง ก็ขอบคุณพี่ Go Went Go มากๆเลยนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้ผมได้ถ่ายรูปมุมนี้สมใจเลยครับ หลังจากที่เช็คอินที่โรงแรมและก็ถ่ายรูปตามมุมที่อยากจะถ่ายอย่างหนำใจแล้วนะครับ ผมก็เดินทางมาที่หอ Eiffel นะครับ โดยที่ผมก็มาที่นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สะอาดแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีการจัดระเบียบเพื่อจัดกีฬาโอลิมปิกครับ หอ Eiffel ได้สร้างขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ ซึ่งกรุง Paris เนี่ยได้จัดงาน World Expo ในช่วงปี หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีในการปฏิวัติฝรั่งเศส ชื่อ Eiffel มาจากคุณกุสตาฟ Eiffel ซึ่งเป็นสถาปนิกและวิศวกรชื่อดังชาวฝรั่งเศส ผู้ที่ออกแบบหอคอยนี้ครับ โดยที่หอคอยนี้มีความสูงกว่า สามร้อยสามสิบ เมตร และก็มีความยาวฐานของสี่เหลี่ยมจัตุรัสวัดได้ด้านละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรครับ จุดที่ตั้งของหอ Eiffel ก็จะอยู่ที่บริเวณชองเดอมา บริเวณแม่น้ำ Seine ในกรุง Paris ซึ่งตลอดทางเนี่ยเราก็จะสามารถเดินเลียบแม่น้ำแล้วก็สามารถถ่ายรูปกับหอ Eiffel ได้เลยครับผม หอ Eiffel ได้เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งแปดแปดเจ็ด และก็สร้างเสร็จในวันที่ สิบห้า มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งแปดแปดเก้า ครับ และเมื่อเดินเลียบแม่น้ำ Seine มาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้พบกับอุโมงค์ที่เจ้าหญิงไดอาน่าได้ประสบอุบัติเหตุจนสิ้นพระชนม์ครับ เจ้าหญิงไดอาน่าเป็นเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ประสูติในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ที่นอร์ทฟอล์กอังกฤษนะครับ และได้สิ้นพระชนม์ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่กรุง Paris ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เมื่อข่าวการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าได้เผยแพร่ไปสู่สาธารณชนนะครับ ทุกคนต่างร่วมกันไว้อาลัย และทุกวันนี้ก็ยังคงมีคนนำดอกไม้มาไว้อาลัยให้กับเจ้าหญิงไดอาน่าด้วยครับ และก็เหมือนเป็นธรรมเนียมของตัวผมเองนะครับ ผมก็ชอบที่จะเดินทางไปย่านไชน่าทาวน์ของประเทศนั้นๆนะครับ และที่นี่คือไชน่าทาวน์ของกรุง Paris นะครับ พอเดินเข้าไปแล้วเนี่ยก็ได้บรรยากาศมากๆ เพราะว่ามีคนจีนพูดภาษาจีนไม่ว่าจะเป็นแมนดารินหรือว่าแคนโทนีสกันเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเออเราอบอุ่นนะอยู่ในแถบแถบเอเชียยังไงก็ไม่รู้ทั้งนั้นที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ Paris นะครับ ซื้อขนมเนี่ยดูจากที่ชื่อร้านเนี่ยก็คือชื่อว่าเฉินมาร์เก็ตนะครับ ซึ่งก็รู้สึกว่านี่มันช่อง Joe Chen จับฉ่ายนี่นะ 多謝，唔該晒。 OK จากเฉินมาร์เก็ตผมเดินข้ามถนนมานะครับ ก็จะเป็นร้านบะหมี่ที่ผมมากินเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ชื่อร้านว่าโหโหครับ ก็เป็นอะไรที่ชอบมากครับ จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำมีเนื้อตุ๋นนะครับ แล้วก็มีหมูแดงซึ่งกินทุกครั้งก็จะฟินทุกครั้งนะครับ รู้สึกว่าการกินอาหารเอเชียโดยเฉพาะอาหารจีนเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกจริตแล้วก็ถูกปากผมมากกว่าที่จะไปทานอาหารฝรั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาทุกครั้งผมก็ต้องมากินร้านนี้แหละครับ อร่อยมากครับ กินอิ่มแล้วก็กลับมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่ระเบียงห้องนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบเข้านอนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปที่พระราชวัง Versailles ครับ
เมื่อกี้มีคนถือ
เลื่อนขึ้นไป ขึ้นไปอีก คือไลฟ์แปด ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมได้มาที่พระราชวัง Versailles นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกและก็ลมแรงนะครับ โดยที่ไม่มีแดดด้วยทำให้ผมรู้สึกว่าอากาศจาก สิบเอ็ด องศาเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับ แปด องศาเลยตามที่ในโทรศัพท์บอกไว้เป๊ะๆเลยคือเย็นมาก ก็รอเข้าแถวเพื่อจะเข้าไปด้านในจะได้อุ่นขึ้นครับ พระราชวัง Versailles ตั้งอยู่ห่างจากกรุง Paris ประมาณ สิบสอง ไมล์หรือ สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ โดยมีตั้งแต่สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสาม โดยที่พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เป็นผู้ที่ปรับปรุงให้พระราชวัง Versailles ดูสวยงามและใหญ่โตมากนะครับ โดยขนาดของพื้นที่ทั้งหมดก็คือ ห้าพัน ไร่นะครับ ซึ่งตัวพระราชวังได้แบ่งออกเป็น ห้า ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือ The Palace The Garden The Estate of Trianon และ The Park นะครับ ในส่วนของ The Palace ด้านในเนี่ยจะมีห้องมากมายถึง เจ็ดร้อย ห้องนะครับ โดยจะจัดแสดงภาพวาดและก็งานแกะสลัก และมีการติดตั้งหน้าต่าง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาน บันได หกสิบเจ็ด อัน และเตาผิงกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เตานะครับ โดยไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือห้องกระจกนะครับ หรือว่า The Hall of Mirrors นะครับ โดยที่ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในพระราชวังนะครับ สร้างด้วยกระจกบานใหญ่เจียระไนสุดวิบวับทั้งหมด สิบเจ็ด บานนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยกระจกเป็นอะไรที่แพงมากนะครับซึ่งกระจกมีความยาวถึง เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ตกแต่งด้วยโคมไฟแชนเดเลียร์แพงระยับ พร้อมกับรูปวาดบนเพดานที่สวยเกินบรรยายนะครับ โดยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เนี่ยทรงกำกับการก่อสร้างเองโดยเกือบทั้งหมดเลยครับ และห้องกระจกเนี่ยก็ได้เซ็นสนธิสัญญาที่สำคัญมากถึง สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือสนธิสัญญาการจัดตั้งอาณาจักรเยอรมัน และสนธิสัญญา Versailles ก็คือสนธิสัญญาสงบศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นรูปที่ผมมาครั้งที่แล้วในปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งมีจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการเจริญสัมพันธไมตรีของสยามและฝรั่งเศสในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ครับ และนี่ก็คือสวนอุทยาน Versailles นะครับ เป็นสวนที่ยิ่งใหญ่และก็งดงามมากที่สุดนะครับ ที่รายล้อมพระราชวัง Versailles สถาปนิกแต่งสวนระดับโลกชื่อเลโนดร่วมกับช่างผู้ใหญ่ผู้ออกแบบสร้างวังทั้งสองท่านก็คือเลอบรังและมอนซานะครับ และก็เริ่มตกแต่งอย่างสมบูรณ์แบบในสมัยพระเจ้าหลุยที่ สิบห้า นะครับ โดยอุทยาน Versailles เนี่ยมีเนื้อที่กว้างถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ เอเคอร์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสระน้ำเล็กๆ ขึ้นไปจนถึงทะเลสาบจำลองขนาดใหญ่ ทรงรับสั่งให้สร้างรูปปั้น รูปหล่อทองของธรรมชาติทุกสิ่งไว้ ตั้งแต่รูปสัตว์จนถึงรูปปั้นเทพเจ้าตามที่ตำนานกรีกโบราณมีนะครับ และสำหรับในด้านของชลประทานนะครับ ก็ได้ขุดคลองจากแม่น้ำ Seine มาใช้ในพระราชวัง Versailles ด้วยครับ จากนั้นผมก็เดินทางไปที่ย่าน Montmarte นะครับ ซึ่ง Montmarte เนี่ยก็คือเนินเขาขนาดใหญ่ในกรุง Paris นะครับ ตั้งอยู่ที่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหอ Eiffel เนินนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล และยังเป็นที่ตั้งของมหาวิหารซัคเครเกอร์ ถือเป็นจุดชมวิวยอดนิยมของเมือง และเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องเลยทีเดียวครับ และจากนั้นผมก็เดินทางไปที่อาสนวิหาร Notre Dame แห่ง Paris นะครับ อาสนวิหาร Notre Dame แห่ง Paris เนี่ยเป็นวิหารประจำอัครมุขมณฑล Paris ตั้งอยู่ทางตะวันออกของกรุง Paris นะครับ โดยก่อตั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมคริสต์ศักราช หนึ่งหนึ่งหกสาม นะครับ อาสนวิหาร Notre Dame ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดในแบบกอธิกแบบฝรั่งเศสนะครับ อาสนวิหารนี้เนี่ยเคยได้รับการบูรณะมาตั้งหลายครั้งเลยนะครับ โดยช่วงปี หนึ่งเจ็ดเก้าสาม เนี่ยระหว่างที่มีการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยโบสถ์ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และประติมากรรมและศิลปะต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกทำลายไปนะครับ โดยก็มีการบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ขึ้นมาในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสาม นะครับ และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน คริสตศตวรรษ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อาสนวิหาร ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักนะครับ โดยไฟเนี่ยได้โหมไหม้ตรงด้านหน้าของอาสนวิหารนะครับ สาเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเกิดมาจากการบูรณะวิหารตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ และมีแผนให้เปิดได้เข้าไปได้ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งผมก็แอบเสียดายนะครับ เพราะว่ามาเร็วไป สอง เดือนนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ผมเคยเข้าไปในช่วงปี สองพันสิบหก ก็รู้สึกว่าเป็นอาสนวิหารที่สวยงามมากๆครับ เป็นโบสถ์ที่ด้านในเนี่ยจะเป็นทำด้วยไม้นะครับ แล้วก็มีเทียนปักอยู่เต็มเลย คือสวยงาม แล้วก็ดูรู้สึกว่ามีมนต์ขลัง แล้วก็สงบอบอุ่นดีมากๆเลยครับ จากนั้นผมก็เดินทางไปร้าน Café de Flore นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ผมชอบมากเลยนะครับ ไป Paris ทีไรเนี่ย ผมก็ต้องไปที่ร้านนี้นะครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นร้านที่เปิดมาร้อยกว่าปีแล้วก็ให้บริการมาตลอดนะครับ โดยร้านนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสให้บริการกับนักกวี ศิลปิน และบุคคลสำคัญของโลกมากมายนะครับ ซึ่งผมออกเสียงชื่อของแต่ละท่านไม่ถูกครับ แต่ว่าก็จะมีท่านพาโบปิกัสโซ แล้วก็ท่านโจเอินไหลนะครับ สำหรับร้าน Café de Flore เนี่ยชื่อก็มาจากรูปปั้นฟลอร่านะครับ ซึ่งจะเป็นเทพีแห่งดอกไม้ และฤดูใบไม้ผลิในตำนานของโรมันนะครับ ที่ตั้งอยู่หน้าร้าน ร้านนี้ก็จะตกแต่งแบบคลาสสิกนะครับ มีการใช้ไม้สีเข้ม มีที่นั่งสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งรวมของชาวปัญญาชนทั้งหลายในสมัยก่อน สำหรับปัจจุบันก็จะเป็นสถานที่ซึ่งผู้คนจะหลั่งไหลมาจากทั่วโลกมาท่องเที่ยวและถ่ายรูปกันครับ ถึงแล้ว และจาก Café de Flore ผมก็เดินทางไปที่ถนน Champs-Elysees นะครับ เพื่อเช็คอินที่โรงแรมที่จะพักในคืนนี้ก็คือ Fraser Suite Le Carriage ครับ สำหรับประวัติของถนน Champs-Elysees นะครับ ก็ได้เริ่มจากพื้นที่ทุ่งโล่งในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งหกหนึ่งหก ทรงขยายสวนตุยเดรีสร้างเป็นทางเดินที่มีต้นไม้เรียงราย และได้รับการตั้งชื่อว่า Champs-Elysees ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งหกเก้าสี่ ซึ่งหมายถึงทุ่งเอลิเซียมในเทพปกรณัมกรีก ถนนนี้ได้รับการขยายในปี หนึ่งเจ็ดสองสี่ ให้เชื่อมต่อกับจัตุรัสชาร์ลเดอโกล ซึ่งมีประตูชัยฝรั่งเศสตลอดประวัติศาสตร์ ถนนสายนี้ได้กลายเป็นย่านการค้าที่หรูหรา และเป็นสถานที่จัดขบวนพาเหรดสำคัญ และเป็นเส้นชัยของการแข่งตูร์เดอฟรองซ์ด้วยครับ เดินจากโรงแรมมาประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ ก็จะมาถึงที่ Arc de Triomphe ซึ่งก็คือประตูชัยนะครับ สร้างขึ้นตามคำสั่งของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง เพื่อระลึกถึงชัยชนะในสงคราม และเป็นอนุสรณ์ของทหารกล้า โดยการก่อสร้างนี้เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งแปดศูนย์หก ภายใต้การออกแบบของชองชาแกรง และเสร็จสิ้นในปี หนึ่งแปดสามหก ในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ฟิลิป ประตูชัยแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมโรมันโบราณ และต่อมาได้กลายเป็นสุสานของทหารนิรนามจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชาติฝรั่งเศสจนถึงปัจจุบันครับ
บรรยากาศดีเลยทีเดียว
เนาะดูดี
พอมีเสียงเพลงมาอย่างนี้
โดยส่วนตัวแล้วผมจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มายุโรปเนี่ย เวลาเดินไปในรถไฟใต้ดินเนี่ยนะครับ ก็จะชอบบรรยากาศ เพราะว่าจะมีนักดนตรีอิสระทุกๆท่านเนี่ยเล่นดนตรีให้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเพลินมากๆเลยนะครับ และตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์ Louvre นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาที่ Paris แล้วเนี่ย พิพิธภัณฑ์ Louvre เนี่ยเป็นที่ที่เราไม่ควรจะพลาดนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ทางศิลปะที่มีชื่อเสียงที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ ซึ่งเปิดให้สาธารณชนเข้าชมได้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งเจ็ดเก้าสาม ก็มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยราชวงศ์กาเปเซียงนะครับ และตัวอาคารเดิมก็เคยเป็นพระราชวังหลวงมาก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย Louvre เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าฟิลิปที่สองในปีคริสตศักราช หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งก็เป็นการสร้างในสไตล์เรเนซองส์นะครับ ได้สร้างแทนป้อมเก่าที่ถูกรื้อไปในสมัยพระเจ้าฟองซัวที่หนึ่งนะครับ โดยราชวงศ์ฝรั่งเศสเนี่ยก็ย้ายมาพำนักในนคร Paris นะครับ และหลังจากนั้นก็มีการสร้างและก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูยิ่งใหญ่และก็สวยงามแข่งกันอวดบารมีนะครับ จนกระทั่งมีการปฏิวัติฝรั่งเศสในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ Louvre ก็ได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ได้แบ่งเป็นสามปีกใหญ่ๆนะครับ ก็คือ ริชลู ซารี และเดนอนครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ได้เก็บรักษาผลงานทางศิลปะที่ทรงคุณค่าระดับโลกจำนวนมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ชิ้น ซึ่งก็จะเป็นของตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ จนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า โดยที่มีพื้นที่กว่า หกหมื่นหกร้อย ตารางเมตรเลยครับ งานศิลปะที่มีชื่อเสียงต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่น วีนัสเดอไมโล และก็รูปปั้นเทพีไนกี้แห่งซาโมเทรส ภาพพิธีบรมราชาภิเษกของจักรพรรดินโปเลียนนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ภาพวาดที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกเลยนะครับ ซึ่งก็คือภาพโมนาลิซานะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานของศิลปินเอกที่มีนามว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีครับ โดยภาพโมนาลิซาเนี่ยครับเป็นภาพวาดของหญิงสาวที่มีรอยยิ้มปริศนานะครับ ซึ่งเราก็จะไม่รู้เลยว่าเธอกำลังยิ้ม หัวเราะ หรือว่าร้องไห้นะครับ และคนก็เยอะมากจริงๆครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพที่ชัดและก็ใกล้กว่านี้ได้อีกแล้วนะครับ ว่าแล้วก็แวะพักกินซะหน่อยนะครับ เพราะว่าเดินเริ่มเมื่อยแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินดูต่อครับ และนี่ก็คือรูปประติมากรรมหินอ่อนวีนัสของมิโลนะครับ ซึ่งผมก็จะชอบเป็นพิเศษในโซนของกรีกนะครับ เพราะว่าผมชอบอ่านเทพปกรณัมของกรีกครับ ดูแล้วก็เพลินดีมากๆเลยครับ หลังจากที่เพลินจากข้างในนะครับ ก็เดินออกมาข้างนอก ก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าชอบบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ Louvre มากๆเลยครับ ขากลับก็แวะช้อปปิ้งที่แกลเลอเรียลาฟาเยตและก็เดินไปที่ประตูชัยถ่ายรูปยามค่ำคืน จากนั้นก็กลับไปที่โรงแรมชมวิวถนน Champs-Elysees ต่อครับ และตอนนี้ก็มาถึงสนามบินชาลส์เดอโกลนะครับ เพราะว่าได้เวลากลับบ้านแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Joe Chen จับฉ่ายมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์มาติชมผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม